ครับ สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตก็เอารอกตัวใหญ่ๆ สภาพใช้งานนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว daiwa sportline นะครับ เอส ที สี่พัน เอ็กซ์ รหัส X ก็จะสามารถ ถอดเสียงกันกลับ ออกได้นะครับ ก็จะกลายเป็นการหมุนเงียบไม่มีเสียงแบบนี้นะครับนี่ ก็กลายเป็นหมุน เงียบไปแล้วตัวนี้ทำให้เรียบร้อย ทำมาแล้วนะครับนี่ หมุนแบบ หมุนลื่นเงียบนะครับนี่ กันกลับเปิดใช้ได้นี่ ครับ ก็ รหัส X ก็จะเป็นรุ่นพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงคือเป็นลูกปืนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีลวดลายที่ spool สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีริ้วรอยที่ spool บ้าง เป็นคราบสีดำๆนะครับ แต่ไม่ได้กัดลึกลงไปข้างในด้านในนะครับนี่ ก็เป็นราคาย่อมเยากันไปนะครับ ตัวนี้สภาพโดยรวมก็ ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดีแต่สภาพ ก็ถ้านะนะมีความสามารถก็เอาไปทำสีก็จะสวยขึ้นมา อ่าแต่มันก็ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานเลยนะครับเนี่ยสีพวกเนี้ย ดูเนื้อดูเนื้อโลหะของเขานี่ มีความ เป็นโลหะที่แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ว่ากองแกงนะครับ เป็นมีน้ำหนักเลยนะครับ โลหะแบบเนี้ย ครับหน้ารอกเปิดดีแข็งแรงมากครับผม หน้ารอกแข็งแรงนะครับ ตัว roller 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 หมุนทำงานนะครับนี่ roller ยังหมุนทำงานเห็นไหมครับนี่ roller หมุนทำงานนะ ตัว ฝาเบรก ฝาเบรกไม่มีแตกร้าวนะครับนี่ฝาเบรกตัว สปริงดีดกิ๊กเสียงแบบนี้นะครับ spool กลมไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับนี่ ตัว ตัว แกน แกนโรเตอร์เป็น นี่แกนชั้นเดียว เฟืองไม่ล้มไม่รูดนะครับนี่ เกลียวครับเกลียว เรียกเฟือง นี่ครับเกลียวไม่ล้มไม่รูด ใส่กลับกันเข้าไป เสียงดัง เสียงดัง ในที่โล่งนี่ได้ยินชัดเจนแน่นอนครับ ไม่ต้องใช้กระดิ่งกันเลย เบรกตัวนี้ smooth หนึบ แน่นมากครับนี่ มือสั่นเลยครับบิด <laughs> ครับปลาใหญ่สบายครับอย่างนี้ ครับ อ่าแล้ว knob knob หมุนลื่นๆ แขน พับเก็บได้นี่แขนพับเก็บได้นะครับนี่ล็อกอัตโนมัติแขนสวยงามครับ แขนยังสวยอยู่เลย อ่า อ่าก็มีสี สี plate นี่ครับ เอส ที 4000x มีสีที่ตัวเพจกับสีที่ตัว กว้านของเขานะครับ ตัวโรเตอร์เนี่ยอ่ามันก็จะ มีการ ลอกล่อนกันบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน โดยทั่วไปรอกมีขนาดเท่ากับ บี จี หกสิบ อ่าสายทะเลนะครับ สายทะเล ไปตกลุยๆได้เลยครับ เป็นรอกสำรองก็ได้นะครับนี่ อืม สนใจ ครับ ไม่แพงครับไม่แพง ปล่อยไปเป็นรอกใช้งานไปเนาะ โอเคครับ